ไม่ได้มากับทุทึบนะจ๊ะวันนี้ วันนี้นะคะพี่รีอยู่กับ มิตซูบิชิไททันนะคะ แคปสี่ประตูนะคะคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พร้อมชุดแต่งแลลลี่อาทให้รอบคันบอกเลยสวยมากนะคะ เริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนเลยบอกเลยว่าไฟหน้าของเขาคงรับกับตัวรถแบบสุดๆนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในส่วนของขนาดเครื่องเนี่ย และในส่วนของขนาดเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์วพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที บอกเลยว่าคันนี้นะ เครื่องใหญ่เครื่องแรงเหมาะมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคน และที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะไส้กรองกรองแอร์เราก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ พร้อมอีกอย่างนึงคือทางร้านเนี่ยรับประกันหลังการขายให้อีก ห้าพัน กิโลเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรับไปเลยนะ ได้เลยสวยๆอย่างนี้ถูกใจพร้อมรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหน้ากันต่อข้างๆตัวรถเน่ไม่ได้จัดทรงมาให้แค่นี้ล้อเราก็แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยกับล้อแม็กสี่วงนะคะ พร้อมยางใหม่ด้วยนะเพื่อนถ้าเพื่อนเนี่ยไม่ถูกใจลายนี้อยากเปลี่ยนสีอื่น แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวพี่ลีจัดการเปลี่ยนให้ตามแบบที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะนี่ในส่วนของตรงนี้ก็ติดเบ้ามือจับมาให้แล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์พร้อมฟิล์มใหม่อีกรอบคันนะคะ ดูภายนอกตัวรถกันก่อนนะ เดี๋ยวพี่ลีพาดูในตัวรถนะอ่ะในส่วนของล้อหลังก็บอกไปแล้ว แจ้งไปแล้วนะว่าจะส่งให้นะคะ แต่ท่านเพื่อนนะ อยากได้แบบสีอื่นลายอื่นก็แจ้งมาได้เลย เพราะพี่ลีจัดให้แบบสวยๆนะคะนี่สำหรับคันนี้บอกเลยนี่ติดสเกิร์ตให้รอบคันแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะนี่โอ้โหบอกเลยสวยมากมีสัญลักษณ์ไททันให้ตรงนี้ด้วยและนี่ขาดไม่ได้ทำท้ายสายฟ้าของเรานะคะ ติดให้ทุกคันเลือกสีได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองสีดำนะคะ สวยมากแน่ๆเลยนะคะอ่ะและที่สำคัญนะ บอกเลยว่ากระบะหลังเขาเนี่ยก็คือใหม่มากๆเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเนี่ยจัดการทำความสะอาดดูแลให้อย่างดีเลยนะสวยถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะแต่ถ้าอยากเอาไปใส่เป็นคอกเพิ่มนี่ก็ทำได้นะ แต่พี่ลีว่าแบบเนี้ยหล่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันต่อ มาในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่า บอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูดินี่ โหที่บังแดดยังซีลมาอยู่เลย และที่สำคัญนะเลขไมล์คันนี้แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นถือว่าน้อยมากเลยเพื่อนๆนะพวงมาลัย power ทรงสามก้านนะคะ ปรับระดับได้แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอของเขาโอ้โห เพื่อนๆหน้าจอ touch screen นะจ๊ะ บอกเลยว่าต่อ Apple CarPlay ต่อบลูทูธได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และนี่แอร์ manual ปรับมือนะคะ ปรับได้สี่ระดับเย็นฉ่ำแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เกียร์ manual ห้า speed นะคะคันนี้อ่าแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ทางด้านนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้คันนี้เนี่ยจะไม่มีช่องใส่แก้วน้ำตรงข้างกระจกให้นะคะ ในส่วนของตัวเบาะบอกเลยว่าอันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะคะ เป็นเบาะสี two-tone ด้วยนะ อันนี้ก็คือนั่งกระชับสบาย รับกับสรีระตัวคนนั่งและคนขับมากๆเลยนะคะ มีช่องใส่ของให้ทางด้านนี้ด้วยนะคะ ใส่เหรียญหรือใส่ของก็ได้นะคะอ่ะไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าเพื่อน บอกเลยว่าข้างหลังก็กว้างมากๆเลยนะเพื่อนโอ้โหดูดิยังซีลอยู่เลย และข้างหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ นั่งกระชับสบายมากๆ แล้วยังมีที่วางแขนให้อีกด้วยนะตรงนี้อ๋อพร้อมช่องใส่แก้วน้ำเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าได้คันนี้ไปแล้วสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆใครนะคะสนใจคันนี้ต้องรีบเข้ามาติดตามกันได้แล้วนะ เพราะว่าคันนี้น่ะ อ๋อต้องบอกว่าพี่ลีนะมีกระบะสี่ประตูเนี่ยหลายคันอยู่ แต่ถ้าเพื่อนสนใจคันนี้รีบมาได้เลยนะคะ เพราะคันนี้ผ่อนสบายๆแค่ แปดใบเทาเท่านั้นราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆบอกเลยนะ ใครได้ก่อนก็ได้โฉมแบบสวยๆแบบนี้ไปก่อนเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ของพี่ลีเองนะคะ เบอร์นี้เพื่อนๆ add ไลน์เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ได้อีกด้วย เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ติดต่อหาได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่จัดผ่านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จัดส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยอ่าเพื่อนๆท่านไหนอยากมาดูรถตัวจริงแบบนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ราชประดิษฐ์ของเราเนี่ยตั้งอยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะคะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะ มาได้เลยเราปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยไม่หลงแน่ๆ หรือเพื่อนๆนะจะ add ไลน์หาพี่ๆเซลล์ก็ได้เดี๋ยวเราส่ง location ให้นะจ๊ะอ่ะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ เพราะเรามีรีวิวหลากหลายคันมากๆเลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่รีวิวเนี่ยจะมีคันไหนมาอีก